สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อกันช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อพามาอยู่บ้านท่าลาดพี่น้อง บ้านท่าลาดตำบลไฮหยองอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครนะพี่น้องเด้อ เพิ่นเชิญมา ขึ้นเปิดร้านใหม่พี่น้องเปิดโรงแรม โรงแรมพี่น้อง เพิ่นมาเชิญมาให้มาทำรีวิวพี่น้อง มาพี่น้องมาเข้าไปเบิ่งให้นำกันเด้อพี่น้องเด้อ ว่ามันสิอลังการส่ำใดพี่น้องเพิ่นเปิดทำการมื้อแรกพี่น้องเพิ่น เป็น เปิด ให้บริการ เพิ่นทำบุญ เปิด โรงแรมพี่น้อง เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งข้างในนำกันเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องโรงแรม พี แอนด์ เจ แกรนบริการห้องพักสะอาดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงพี่น้อง รับงานรับจัดงานเลี้ยงประชุมและเช่าสถานที่สนใจติดต่อเบอร์เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง เบอร์สนใจผู้ใดสนใจ ติดต่อ ครับ ผู้จัดการเพิ่นพี่น้องมาพี่น้องมา ตัวนี้เพิ่น เปิด โรงแรมใหม่พี่น้อง เปิดให้บริการใหม่ นี่พี่น้อง เป็นโรงโรงแรม แบบคล้ายๆรีสอร์ทพี่น้อง สถานที่อยู่บ้านท่าลาด พิกัดบ้านท่าลาดพี่น้องตำบลไฮหยองอำเภอพังโคน จังหวัดสกลนครนะพี่น้องเด้อพี่น้อง เปิดให้บริการตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงพี่น้อง ผู้ใดจัดงานเลี้ยงหรือว่ามาพัก พาญาติมาเที่ยวพี่น้องเว่มาพักได้พี่น้อง มาพี่น้องพาเขาไปเบิ่งเขาไปข้างใน ไปอัน หาเจ้าของเพิ่นพี่น้อง มือนี่เป็นมือเพิ่นเพิ่นเปิดใหม่ เป็นโรงแรมชั้นเดียวห้องเดียวพี่น้องเป็นโรงแรมเป็นกล่องเขาเอิ้นกล่องแคปซูลบ่ นี่พี่น้อง กล่องแคปซูล มือนี้มือเปิด เพิ่นเปิดพี่น้อง เพิ่นยังทำพิธีอยู่ พี่น้อง บวงสรวง สถานที่เพิ่นโรงแรมเพิ่นตั้งอยู่บ้านท่าลาด ตำบลไฮหยองอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครนะพี่น้องเด้อ โอ้ บ่ ให้พี่น้อง
ทุกบาทใน ยูทูบ ของแท้มาแล้วบาทนี้ ของปลอมบ่ ของปลอม
โอ้
ปลอมเมื่อกี้นี่
ของแท้ของแท้พี่น้อง
แท้มาแล้วบาทนี้
เปิดให้บริการยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะมื้อนี้มื้อแรกเนาะ
จะเป็นงานมาก
มื้อแรกเนาะพี่น้องงานหลายตัว
ใจแล้วก็อบอุ่นได้เนี่ย
งานหลายพี่น้อง
ปล่อยให้แต่ภรรยาเมียมา
พี่น้องฟังนี่พี่มีสาว่ายน้ำพี่น้อง โรงแรม เป็นบ้านพัก โรงแรมเป็นห้องเป็นห้องพี่น้อง เดี๋ยวจะพาเข้าไปเบิ่งข้างในมันห้องมันกว้างเท่าไหร่พี่น้อง แล้วเพิ่นให้เช่า ค่าโรงแรมเพิ่น คิด จักบาทเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศซะก่อนพี่น้อง โอ้ สาว่ายน้ำก็ได้ โอ้บ่หนาวบ่บักละ ฮะ บ่หนาวเนาะ
มีแดดอยู่ครับ
มันมีแดดอยู่เนาะ โอ้ น้ำคือใสดีแท้
แดด
มันถืกแดดเนาะ พี่น้อง เป็นโรงแรมขนาดโรงแรมแบบ จังไดล่ะพี่น้อง เดี๋ยวจังพาเพิ่นมา เว้าสู่ฟังเด้อพี่น้องเด้อ โอ้น้ำใสดีพี่น้อง ใสดีสะอาดดี ที่แต่มันหนาวยามนี่เนาะ มันอยากเย็นแน่
โอ้ยขึ้นมาหนาวเลย
เนาะ โรงแรมเป็นกล่องพี่น้องเป็นกล่องแคปซูล ผู้ใดต้องการมาพักได้เด้อพี่น้องเด้อ มาเที่ยวต่างจังหวัดแล้วก็แวะมาทั้งพี่พี่น้อง อยู่บ้านท่าลาด บ้านท่าลาดตำบลไฮหย่องอำเภอพังโคน จังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นเพิ่งก่อสร้าง เพิ่งเสร็จยังบ่สมบูรณ์คักดอกพี่น้องแต่ว่าเพิ่นเปิดแล้วเปิดให้บริการแล้ว พักผ่อนหย่อนใจมาพักโรงแรมแล้วก็มาเล่นน้ำก็ได้พี่น้องมีหม้องเล่นน้ำมีหม้องพักผ่อน ห้องน้ำ พาเบิ่งห้องน้ำพี่น้อง ห้องน้ำสะอาด เพิ่นเปิดเป็นคาเฟ่พร้อมบ่ มีร้านอาหารบ่
เพิ่นเปิดเป็นห้องพักซื่อๆห้องพักเลยครับเอ๊ะคือโรงแรมนี่ครับมีอาหารเช้า
โอ้เป็นห้องพักเนาะ โอ้เป็นโรงแรมเป็น สถานที่ประชุมเนาะ
ครับ
อืมเป็นโรงแรมพี่น้องแต่ว่าบ่มีบ่มีอาร้านอาหาร โรงแรมมาเช่าเช่าจัดงาน บ้าน มาเหมาเราก็ได้พี่น้อง
โอ้เอาเอาแต่มาขึ้นครับอยู่ เนอะ คือคือครับแต่บัวมันเลยกันเน่า
พระเพิ่นเพิ่นมนต์พระมาฉันข้าวพี่น้อง
ว้ามันดี
ทำบุญพร้อม
ท่านยังกัน พันหก แต่ผมเอาเม็ดมันไว้เบิดผมจะไปเพาะ ผมก็อยากได้ผมก็เอาอันนี้ไปอยู่อันหนึงผมกินกิน ยาให้มันติดหลายเด้อ โอ้มันติดขึ้นมาเร็วผมไปทิ่ม ตัดที่ ผมมัน ไว้ประมาณ เหน็บไว้อยู่ ผมได้เม็ดหนึงอยู่หมดขึ้น
ทิวทัศน์ดีพี่น้อง ทิวทัศน์สวยงามเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดผ่านไปผ่านมา แวะมาชมก็ได้พี่น้อง ผ่านมาแถวทั้งปีก็มาพัก แถวนี้ก็ได้ เป็นบ้านพัก ดีเป็นโรงแรมพี่น้อง อันนี้เป็นห้องธรรมดาบ่
จ้า
ห้องธรรมดาพี่น้องห้องธรรมดานี่ มันต่างกันเลยกับห้อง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 วีพี
ไอ้ วี ไอ พี เราจะลงสระว่ายน้ำได้เล่นยิมได้แล้วก็มีอาหารเช้า
โอ้ห้อง วี ไอ พี นี่มีโรงเล่นน้ำสาได้ มีอาหารพร้อม ห้องธรรมดานี่ลงสาบ่ได้ นี่พี่น้อง ห้องกว้างดีเดิห้องตั้งเมตรความกว้างเพิ่น สามเมตรเลยเนาะ สามห้อยว่าสามน่ะสี่กับสี่เมตรพี่น้อง เตียงเตียงคู่พี่น้อง เตียงคู่อันนี้เป็นห้องธรรมดา มีแอร์พี่น้อง ห้องธรรมดานี่มีแอร์ ห้องน้ำ พี่น้อง เป็นห้องน้ำ ห้องธรรมดา สะอาดดีพี่น้อง มันยังใหม่คือว่าเนาะพี่น้องเนาะเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับห้อง ห้องธรรมดา มีแอร์มีตู้เย็นพี่น้องตู้เย็น แต่ว่าบ่ได้ลงลงสาบ่ได้พี่น้อง แค่มาพักอาหารหากินเอง อันนี้เรียกว่าเป็นห้องธรรมดา ห้องธรรมดาพี่น้อง ห้องเป็นห้อง วี ไอ พี ห้อง วี ไอ พี แล้วพี่น้องพาเบิ่งห้อง วี ไอ พี สำหรับห้องนี้ลงเล่นน้ำสาได้พี่น้อง ลงเล่นน้ำสาได้แล้วก็มีอาหารยามมื้อเช้าเนาะ
อาหารเช้า
พี่น้องอาหารตอนเช้า มันเป็นห้อง วี ไอ พี
มีห้อง วี ไอ พี
เตียง นอนได้สองคนเนาะนี่พี่น้อง ห้อง วี ไอ พี มีแอร์คือกันพี่น้อง มีแอร์มีแอร์ทุกห้องมีตู้เย็น
มีแอร์ทุกห้อง
ห้องน้ำสะอาดพี่น้อง ห้องน้ำสะอาด นี่เป็นห้อง วี ไอ พี ห้อง วี ไอ พี พี่น้อง สำหรับห้องนี้เนี่ย ลงเล่นน้ำสาได้พี่น้อง มันจะมีสาน้ำเนาะพี่น้อง สาน้ำ แล้วก็มีอาหารในมื้อเช้าเนาะ อาหารเช้าให้พร้อมพี่น้อง
จะมีห้องยิมเล่นยิมได้
โอ้เล่นยิมได้เนาะมีห้องยิมข้างในเห็นบ่
ห้องยิมอยู่ตรงข้างสระว่ายน้ำ
โอ้นี่เนาะนี่พี่น้อง ห้อง วี ไอ พี นี่ลงไปเล่นน้ำสาได้มีห้องยิมพี่น้องออกกำลังกายได้ มีอาหารให้กินในมื้อเช้าพร้อมพี่น้อง สำหรับห้องยิม เป็นห้องพิเศษพี่น้องห้อง วี ไอ พี ห้อง วี ไอ พี มันสิมีสังเกตหลังคามันพี่น้อง มีสามหลัง ห้อง วี ไอ พี มีอยู่สามหลังเด้อพี่น้อง ผู้ใดสนใจอยากมาพักมาได้พี่น้อง อันสุดท้ายห้องหยังของไทย
ใช่ของธรรมดา
ห้องธรรมดาเนาะ แต่มันอีกมีอีกรูปแบบ วี ไอ พี สามห้องพี่น้อง ห้อง วี ไอ พี มีสามห้อง อันนี้เป็นห้องธรรมดา หลังนี้เป็นห้องธรรมดา ธรรมดามัน ตัวห้องแรกก็เป็นห้องธรรมดาเป็นรูปหัวใจเนาะ ต่างกันบ่ระหว่างห้องธรรมดาชุดแรกกับชุดที่สองนี่
ไอ้ซ้ำกันคือกัน
โอ้ต่างบ่ต่างกันเนาะ
ต่างกัน
แต่ผิดแต่อันต่างกันตั้งแต่อันห้องพี่น้องทรงมันจะบ่คือกัน อันเป็นห้องธรรมดา ห้องธรรมดาพี่น้อง ผู้ใดพาลูกพาหลานมาเที่ยวทางสกลนครก็แวะมาแพะแวะมาพักได้เด้อพี่น้องเด้อ มาพัก พี่น้องมาพาเบิ่งห้อง ห้องธรรมดาอีกห้องหนึ่ง มีแอร์พี่น้อง เป็นห้องแอร์ พี่น้อง ห้องนอนได้สองคนพาลูกพาหลานมาก็นอนได้นำกันเบิดพี่น้อง ห้องกว้างเติบอยู่เด้ นี่พี่น้อง มีแอร์มีตู้ตู้เย็นน้อยพี่น้องห้องน้ำ ห้องน้ำสะอาดสะอาดดีพี่น้อง สำหรับคนที่มาเที่ยวแถวสกลนครพี่น้อง คันยังหาหม่องพักบ่ได้ก็มาพี่เด้อพี่น้องเด้อ มารีสอร์ท บ้านท่าลาดพี่น้อง เพิ่นตั้งอยู่ทางบ้านท่าลาดพี่ละ ได้สนใจอยากมาเยี่ยมมา เที่ยวมา ส้มก็มาได้พี่น้อง อยู่ทางลักพี่น้องทางลักเลย อยู่ทางดำ ทางทางไปพังโคนบึงกาฬพี่น้อง ทิศทางดำ สำหรับห้อง วี ไอ พี มี สระน้ำให้เล่นพี่น้อง สระน้ำ แต่เรื่องราคาก็ยังโทรสอบถามมันอีกทีนึงพี่น้อง เรื่องราคา ค่าบริการ มีห้อง วี ไอ พี สิมีโรงมีห้องยิมพี่น้อง มีห้องยิมให้เล่นให้พักให้ออกกำลังกายได้ เล่นน้ำได้พี่น้อง สำหรับแขกผู้ใดมาห้องพักห้องพี่พี่ วี ไอ พี สะดอกพี่น้อง <laughs> สำหรับ แขก วี ไอ พี มาเล่นน้ำได้สบายพี่น้อง พาลูกพาหลานมาเล่น
อภิปูชยา มา อิมินาสกาเล นะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิหันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพาคณะมะกังกะโลมาเส นะโมตัสสะ ภะคะวะ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โพธิชัยโย เสยกุณโน โพธิสัตโต มหาลาโภ ปิยังมะมะ ภวันตุโน โหตุสัพพทา กายวาจา จิตตัง อหังวันทา นาคีนาคา วิสุทธิเทวา ปูเชมิ อิมัง สุปพยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนัง โภชนานัง อุทกังวลัง พุทธัสสะปูเชมะ ข้าพเจ้า เอ่ยชื่อเจ้าของ ขอถวายเครื่องสักการะที่ข้าพเจ้าแต่งมาในวันนี้ขอถวายแด่ คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณทั้งหลายมีบิดามารดา ครูบาอาจารย์เจ้าที่เจ้าทางพระภูมิลุกขเทวดา พระแม่ธรณีพระแม่คงคาพระแม่โพธิ์ศพพระแม่ย่านางคุณมารดาทั้งห้าประการข้าพเจ้าทั้งหลายขอถวายเครื่องสักการะที่ข้าพเจ้าได้หากท่านทั้งหลายรับรู้แล้วก็ดีขอให้ท่านทั้งหลายมารับเครื่องสังเวยที่ข้าพเจ้าได้กระทำในวันนี้ข้าพเจ้าได้แต่งมาแล้ว มีใบสีเทพ ใบสีพรม ใบสีปากชามใบสีพญานาค ผลหมากรากไม้ น้ำของหวานพวกไม้เทียนทองที่ข้าพเจ้าได้ถวาย หอมใครได้อ่านชื่อแล้วขอให้มั่งมีได้สีสุขใครได้อ่านชื่อแล้วดลจิตดลใจดลบันดาลให้เขาเข้ามาโดยองค์ปู่ฤาษีพ่อแก่ขออามาตย์ญาตาวันนี้ข้าขอเชิญพระแม่ธรณีให้มานั่งบนขันห้าข้าพเจ้าขอเชิญพระแม่คงคาให้มาเป็นน้ำมนต์อมฤตอันศักดิ์สิทธิ์ข้าพเจ้าขอเชิญแม่บายศรีมีบายศรีพญานาคบายศรีเทพบายศรีพรหมบายศรีปากชามเพื่อเปิดที่เปิดทางเปิดพระภูมิเจ้าที่วันนี้ข้าพเจ้าขออามาตย์ญาตายานบารมีต่างๆที่ข้าพเจ้าได้เรียกเรียกเรียนเชิญมาแล้วลงเสด็จลงมาข้าพเจ้าขอเชิญศิวะและนารายณ์พระพิฆเนศพระแม่อุมาแม่พระแม่ปรวตี จงเสด็จลงมาอวยพรอวยชัยให้ลูกในวันนี้เจอแต่ความสุขความเจริญข้าพเจ้าขอกล่าวไปถึงสิบหกชั้นฟ้าที่มีเทวดาก่อกลุ่มอยู่เป็นคุ้มครองข้าพเจ้ากล่าวไปถึงสิบห้าชั้นดินที่มีพระแม่ธรณีพระแม่ดินพระแม่คงคาพระแม่โพสพพระแม่ย่านางข้าพเจ้าขออัญเชิญท่านทั้งหลายมาเป็นมิ่งขวัญให้รีสอร์ทวันนี้ข้าพเจ้ากล่าวไปถึงสิบสี่ชั้นบาดาลมีพญาสุวรรณนาคณหนองหานหลวง พญาศรีสุโธนาคราชแม่ย่าศรีปทุมมาแห่งคำชะโนดข้าพเจ้าถึงสี่ทิศสี่ทางของหลวงพ่อ พญาศรีสัตนาคาก็ดีพยานบารมีนาคทั้งสี่ตระกูลจงมาปกปักรักษาให้ดินสถานที่แห่งนี้มีแต่ทรัพย์สมบัติใครมาอยู่แล้วให้เจริญรุ่งเรืองใครมาอยู่แล้วให้มั่งมีสีสุขใครมาอยู่แล้วให้ปราศจากปราศจากทุกข์และโรคภัยและไข้เจ็บทั้งปวงข้าพเจ้าขอเชิญญาณบารมีพระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีนาคทั้งหลายจงมาเสด็จรับเครื่องสังเวยเมื่อได้รับเครื่องสังเวยแล้วขอให้รีสอร์ทที่ชื่อ พี แอนด์ เจ แกรนด์โฮเทลวันนี้ถ้าใครได้ยินชื่อได้ยินเสียงขอให้ดลจิตดลใจอยากมามาเพื่อให้เขาร่ำเขารวยมาแล้วขอให้นอนอยู่เย็นเป็นสุขไม่ให้มีการตายเกิดขึ้นไม่ให้มีการเจ็บเกิดขึ้นให้มีแต่การบังเกิดเกิดเงินเกิดทองเกิดโชคเกิดลาภเกิดทรัพย์เกิดสินเกิดสิ่งดีๆในชีวิตแห่งนี้วันนี้ข้าพเจ้าพระอาจารย์สมัยสิริสาโรขอใช้ญาณบารมีของพระพุทธเจ้าห้าพระองค์เปิดที่เปิดทางให้ลูกให้หลานเปิดที่เปิดทางให้ญาติธรรมเปิดที่เปิดทางให้นาง
ภควัน โภคาพานิช
ขอให้เขาร่ำเขารวยเขาคิดสิ่งใดประการใดขอพระแม่ธรณีเปิดที่เปิดทางเปิดสี่ทิศแปดทางให้เขาด้วยข้าพเจ้าขอเปิดหน้าแท่นบวงสรวงณสถานที่แห่งนี้ บุญบารมีในแท่นบวงสรวงในวันนี้ข้าพเจ้าขออามาตยาตาขอเชิญญาณบารมีจากพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ได้แก่พระกุกุสันโธ พระโกนาคมโนพระกัสสโปพระโคตโม องค์พระศรีอริยเมตไตรโยข้าพเจ้าขอญาณบารมี จงเสด็จด่วนลงมาข้าพเจ้าขออามาตยาตา พระบรมสารีริกธาตุที่ศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานในสยามเทวราชมีพระธาตุพนมพระธาตุเชิงชุมพระธาตุภูเพชรพระธาตุนารายณ์จริงเวงพระบรมสารีริกธาตุทุกๆพระองค์พระธาตุกลางน้ำข้าพเจ้าขออามาตยาตาขอเชิญลงมา ญาณเป็นบารมีญาณเศรษฐีญาณมหาโชคมหาราภข้าพเจ้าขออามาตยาตาขอเชิญญาณบุญญาบารมีพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่ในสยามเทวราชแห่งนี้อยู่ในทิศทั่วไทยแห่งนี้ข้าพเจ้าขออามาตยาตา ขออามาตยาตาขอเชิญพระแก้วมรกตทั้งสามฤดูขอญาณบารมีหลวงพ่อ พระพุทธชินราชก็ดีข้าพเจ้าขออามาตยาตาพระพุทธสีหิงข้าพเจ้าขออามาตยาตาขอเชิญญาณบารมี ของ สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา มหาเตชะวันโตมหาปัญโยมหาราโภ มิวันชัยเย
ยายคะ
มายายมาแม่ยายมาแม่
ยาย ยายคุณย่าค่ะเข้าไปค่ะ
มาบ่ทันตอนสวด
มามาเร็วเร็วเร็วนี่เนี่ยเขามาเร็วจัดบอกบอกเขาแน่บอก
ค่ะ เข้าไปเลยค่ะ
บอกเขาแน่เจ้าภาพที่ว่า หลวงตาเพิ่นมีงานต่อเยอะเนี่ย งานอยู่บ้านเขาได้เนี่ยหลวงตาเพิ่นกลับไปงานอยู่บ้าน
หนึ่งสองสาม
เอาพนมมือไหว้แถวทั้งงานนั่น
พนมมือค่ะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม สาธุเจ้าค่ะ
เรียบร้อยเนาะบัดนี้เนาะ
ไปเปิดไฟอยู่ซ้ายพี่แล้วกัน